อ่ะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำอาหาร Delivery นะครับเรามารีวิวกันนะครับเราสั่งมา2ร้านนะครับเป็นร้านอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ว่าระหว่างเรารอกับข้าวมาส่งนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้โรงแรมของผมนะครับสาขานี้คือสาขาที่ทองหล่อนะครับสุขุมวิท36นะครับส่วนถ้าใครอยู่แถวสุวรรณภูมินะครับเราก็มีโรงแรมของเรานะครับ Room Quest สุวรรณภูมิก็มีนะครับดอนเมืองเราก็มีนะครับแถมยังมี K Resident รัชดาด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยู่แถวหลังบุญถาวรตรงสุทธิสารนะครับเรามีอีกหลายสาขานะครับแบริ่งเราก็มีนะครับก็ช่วงนี้เราเปิดรับเป็นรายเดือนหมดแล้วนะครับเหมือนร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้เราก็มีโครงการที่จะช่วยคนที่ได้รับผลกระทบนะครับคือโรงแรมเราเนี่ยฆ่าเชื้ออย่างดีนะครับมีการฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อประจำนะครับแล้วก็มีเจลล้างมือตลอดแล้วก็มีการเช็คไข้ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะครับติดต่อมาได้ครับไปงั้นเดี๋ยวเราไปรออาหารกันเลยดีกว่า สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ MyQuest นะครับวันนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งมันก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าส้มนะครับตอนแรกก็เป็นไข้นะครับเกือบตอนแรกทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นโควิด 100% แล้วแต่ท้ายสุดจริงๆเป็นทอนซิลอักเสบนะครับถือว่าโชคดีไปตอนนี้เราก็เลยคิดเหมือนเดิมว่ายังไงก็เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวนะครับเราไม่ออกไปไหนก็ปลอดภัยสุดนะครับเราก็เลยวันนี้สั่งอาหารมาทานนะครับก็จะมีอยู่2ร้านนะครับร้านแรกคือ Easy Buddy นะครับกะเพราที่โด่งดังไปทั่วประเทศแล้วมั้งครับอีกร้านหนึ่งนะครับก็เป็นร้านก่องเส้นนะครับจะเป็นพวกข้าวซอยเป็นพวกขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่ามีอันนึงก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงหน่อยอีกอันนึงก็เป็นราคาที่ไม่ค่อยแพงมากเพื่อให้คนนะครับถ้าคุณอยากกินแบบดีๆหรูๆหน่อยก็มีให้เลือกถ้าคุณอยากทานแบบงบอาจจะไม่ถึงอยากทานแบบอะไรที่ดีและราคาดีด้วยก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับจริงๆอยากถ่ายบนโต๊ะแต่ว่ามันของมันเยอะนะครับก็เลยทานตรงนี้ดีกว่านะครับง่ายดีนะครับก็วันนี้นะครับทาง Easy Buddy นะครับเราก็จะมีกะเพราเนื้อ signature เขาใช่ไหมเนี้ย ขายดีสุดของเขานะครับก็คือ signature เขาคือต้องมีข้าวโพด คือไข่ดาวสวยมากนะครับอันนี้ไข่ไก่นะแต่ที่ผมอยากกินอันนี้ตอนแรกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวเน้นเลยอันเนี้ยว่าคือข้าวเหนียวผมอยากกินเพราะว่าไม่เคยทานกะเพราข้าวเหนียวมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเป็นยังไงอันนี้คืออันที่ผมอยากลองมาก
คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
นะครับ อันนี้ผมก็อยากลองนะครับแล้วผมอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ คือตอนที่เขาเขียนอยู่เนี่ยเขาเขียนว่าเขาเขียนอะไร easy อีสานเหรอหรือว่า buddy อีสานหรืออะไรนะ
Easy อีสาน
easy อีสานอันนี้มันเขียน easy insert อ่านไม่ได้ไงเนี่ยนะครับอันนี้คือกะเพราคอหมูย่างเหรอนี่
ไม่ใช่กะเพรา มันเป็นคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
อ๋อคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วอันนี้ก็น่าจะเป็นของที่แบบขายดีเหมือนกันจริงๆร้านนี้มันก็ขายดีหมดแหละแหมถ้ามันมาบอกว่ามีแค่อันนี้ขายดีที่สุดผมว่ามันขายดีหมดแหละแต่อันนี้น่าจะเป็นของแบบยอดนิยมใช่ไหมครับ โหอันนี้ก็น่าทานคือผมเป็นคนชอบทานคอหมูย่างมากนะครับคิดอยู่ว่าจะทานอันไหนก่อนดีเพราะว่าตอนเรากินข้าวเนี่ยเราต้องเลือกดีๆนะไว้ว่าเราจะเริ่มจากอะไรเพราะว่าถ้าเราเริ่มจากอะไรที่แบบเป็นรสจัดแล้วเราจะไม่ค่อยได้รสอย่างที่สองอย่างที่สามที่ตามมาเราต้องเลือกให้ถูก อันนี้คือลิ้นวัวป่ะ
อันนี้ กะเพราลิ้นวัว
อันนี้คือกะเพราลิ้นวัวนะครับส้มไม่ทานเนื้อผมไม่ทานลิ้นวัวโดยส่วนตัวนะเดี๋ยวเราจะให้เจมทานดูจริงโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเป็นคนแบบไม่กล้าทานลิ้นวัวตอนเด็กแม่เคยหลอกผมทีนึงแต่อันนี้น่ากินมากนะอันนี้คือกะเพราลิ้นวัวแต่อันนี้มันมีเนื้อแบบมีเนื้อดีเนื้อสไลด์บางด้วยนะแล้วก็ส่วนมากตรงนั้นเป็นลิ้นวัว อันนี้นะครับคือหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับนี่คือคีนัว แซลมอนและ ไข่สเตฟานไม่ใช่ไข่ออนเซ็นนะครับผมชอบมากนะไข่ออนเซ็นชอบไหม
ชอบ
ตอนไปซาวน่าร้อนทีไรเนี่ยรู้สึกในใจเลยว่าเดี๋ยวไข่ตัวเองจะเป็นออนเซ็นหรือเปล่า ตอนไปน้ำพุร้อนที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมแนะนำนะช่วงเนี้ยเราต้องดูแลสุขภาพ การกินของเราเนี่ยสำคัญมากนะครับไม่ใช่ว่าเราทานคลีนอย่างเดียวพอ เราต้องทานให้ครบหมู่ด้วยเพราะว่าทานคลีนเนี่ยมันก็ดีต่อสุขภาพเรื่องความลดน้ำหนักเรื่องอะไรมันดีจริงๆแต่ยังไงก็ตามเราก็ควรทานให้ครบหมู่ให้มีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตมีไขมันพวกนี้ ครบเพราะว่าภูมิต้านทานทุกอย่างในร่างกายเราต้องใช้ทั้งแร่ธาตุวิตามินโปรตีนทุกอย่างรวมกันหมดให้ balance มันถึงจะดีนะครับอันนี้เป็นเมนูที่ดีมากเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งมีปลาแซลมอนคนไทยชอบกินปลาแซลมอนอยู่แล้วแต่ปลาแซลมอนเนี่ยมีไขมันดีเยอะมากนะแล้วที่สำคัญคือคีนัวเนี่ยที่คนไทยเรียกคีนัวเนี่ยจริงๆมันเรียกว่าคีนัวนะอันนี้มันคนที่อเมริกาใต้สมัยก่อนเนี่ย เขากินแทนข้าว คือมันมีอาหารสองอย่างนะ ที่มาจากอเมริกาใต้ที่สำหรับคนอเมริกาใต้สมัยก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนหน้าตาเหมือนกึ่งยุโรปสมัยก่อนมันคือหน้าตาเหมือนอินเดียนแดงอะนึกออกป่ะมันเป็นแบบคนเผ่า ที่อยู่มานานแล้วพวกมายาอินคาแอสเท็กพวกเนี้ยที่เขาอยู่มานานอ่ะคนท้องถิ่นเขาว่าก่อนที่ยุโรปจะมาเขาจะมีอยู่2อย่างที่เขาเรียกเป็นอาหารมาจากสวรรค์อย่างแรกคืออะโวคาโดอะโวคาโดที่เรากินเนี่ยแร่ธาตุอาหารทุกอย่างมันครบเยอะหมดไปหมด คุยไม่รู้เรื่อง <laughs> คือพูดง่ายๆคือสารอาหารมันเยอะครบไปหมดนะครับคือกินแค่ อะโวคาโดอ่ะมันก็ถือว่าแบบได้สารอาหารครบอยู่ได้นาน คือกินแค่ผลไม้ลูกเดียวเนี่ยเขาเลยเรียกว่าเนี่ยคือผลไม้จากสวรรค์ อย่างที่สองคือคีนัวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น grain ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะ grain อ่ะ grain อ่ะก็คือพวกข้าวแป้งอะไรพวกเนี้ยไอ้ที่มันเป็นเม็ดๆอ่ะที่เขาปลูกขึ้นมาแล้วเอามาทำเป็นพวกเนี้ยเขาเรียกว่ามาจากสวรรค์เหมือนกัน คือยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะ ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ข้าวนะ แต่ว่ามันคือ grain ผมไม่รู้ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะอ่ะแต่มันคือข้าวที่มาจากสวรรค์แล้วกัน เพราะว่าอย่างแรกเลยคือส่วนมากเรากินข้าวเนี่ยข้าวจะไม่ค่อยมีโปรตีน ส่วนมากจะเน้นแป้งน้ำตาลถูกไหมถ้าเราทานพวกพาสต้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีโปรตีน ผมใช้คำว่าไม่ค่อยเพราะว่ามันก็ยังมีแต่มันน้อย amino acid รวมกันมาเป็นโปรตีนเส้นหนึ่ง อันเนี้ยมีเกือบครบถือว่าเยอะอยู่ รู้สึกว่ามี 9 มันก็ไม่เกือบครบหรอกนะมันครึ่งๆ แต่ว่ามันเป็นตัวสำคัญที่เราต้องใช้นะ และคีนัวเนี่ยมีโปรตีนด้วย และคีนัวเนี่ยมีสารอาหารและแร่ธาตุเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินคีนัวเนี่ยเป็นถือว่าการกิน clean ที่สารอาหารครบ แนะนำให้คนเนี่ยเริ่มมากินกันเยอะๆ แต่จริงๆมันดีจริงๆ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าแบบมันน่าสั่งแล้วเคยกินไหม
ไม่เคย
ท่านผู้ชมถ้ายังไม่เคยกินลองกินดูได้นะ ผมจะบอกรสชาติให้ฟังทีหลัง แต่รสชาติมันจะเป็นเหมือนกรึบๆนิดนึงคล้ายๆไข่ปลาแต่นิ่มกว่า ไม่กรึบเท่านะครับอ่ะของ Easy Buddy เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับ เรามาพูดถึงก่องเส้นบ้างนะครับ ก่องเส้นเนี่ยเจ้าของเขาน่ารักมากนะ Easy Buddy ก็น่ารักเขาเป็นญาติกัน ก่องเส้นเนี่ย
สปอนเซอร์ว่าพี่
ไม่เพื่อน แต่อร่อยอร่อยนะครับ ก่องเส้นเนี่ยเขาเป็น แฟนกัน มีคนหนึงเป็นผู้หญิงเป็นคนเหนือ และอีกคนหนึงเป็น ผมไม่รู้ว่าคนจังหวัดไหนนะ น่าจะกรุงเทพแต่จีนเนี่ย อารมณ์สไตล์ครอบครัวจีนหน่อย น่ารักมาก แล้วเขาแบบชอบทำอาหารกันเขาเป็นคู่ที่น่ารักมาก ชอบทำอาหาร ตั้งใจทำอาหารมาก แล้วก็เป็นคนที่อยากทำออกมาแล้วแบบให้ราคาดีมากๆ ให้คนทุกคนกินได้ แต่คุณภาพของอาหารเขาดีอ่ะแบบ เขาจะให้ของดีๆทำดีๆ และแต่ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็ลองสั่งกันดูได้นะครับ ทั้ง 2 ร้านเลยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นญาติกัน ร้านนี้ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ว่าได้ยินชื่อนี้มานานมากแล้ว Easy Buddy อ่ะอันนี้เป็นข้าวซอย
ข้าวซอย
ข้าวซอยอะไรนี้
เนื้อ อันนี้เนื้อ
ข้าวซอยเนื้อนะครับ
อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ อันนี้คือข้าวซอยเห็ดทรัฟเฟิล ที่ผมชอบคืออะไรรู้ป่ะ ตอนนั้นไปกินเลี้ยง แล้ว ผมอะทำเบอร์เกอร์ ผมทำแฮมเบอร์เกอร์แบบใส่เห็ดทรัฟเฟิลเนี่ย เพื่อนกินเขาก็ชอบชอบกันไง ผมก็เลยบอกว่าเออเนี่ยอร่อยมากนะเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยลองไปซื้อมาดูดิเขาก็ชอบกินเห็ดทรัฟเฟิลอยู่แล้วเขาก็เลยมีไอเดียว่าแบบเฮ้ยเห็ดทรัฟเฟิลมันจะกินกับข้าวซอยน่าจะอร่อยนะ เพราะว่าข้าวซอยเนี่ยรสชาติมันจะเป็นเหมือนมีความแบบกลมกล่อมมันๆอยู่แล้วถูกไหม เขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมติเราใส่เห็ดทรัฟเฟิลเข้ามามันน่าจะเป็นการ mix and match ที่ดี เขาก็ลองไปทำดูแล้วมันกินแล้วอร่อยมาก เขาก็เลยลองมาทำให้เราดู เขามีขายนะ ทุกคนสั่งได้นะครับ แต่ที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมเขาไม่ได้งก เขาให้เยอะดูดิ ปกติบางทีพอใส่ทรัฟเฟิลใส่อะไรเนี่ย มันก็จะแบบไม่ค่อยให้เยอะมาก เพราะทรัฟเฟิลเนี่ยเป็นเห็ดที่แพงมาก แต่อันนี้คือมีส่วนผสมของทรัฟเฟิลผสมกับเห็ดธรรมดาด้วยนะ แต่หลายคนที่ยังไม่รู้จักทรัฟเฟิลเนี่ย ผมจะเล่าอะไรให้ฟังแล้วป่ะ เห็ดเนี้ยให้ทายถ้าเป็นเห็ดแบบเอาสดๆเลยนะ ก้อนเท่านี้ราคาเท่าไหร่ส้มท่านผู้ชมครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ลูกเท่านี้ ราคาเท่าไหร่ ลูกเท่ากำปั้นเนี่ย
100อะ
ร้อยอะไร
100 120อะ
บาทเหรอ เจมส์
เดี๋ยวผมไปคอมเมนต์
มึงคิดมาเลยตอนนี้เจมส์ <laughs> ฮะเท่าไหร่
200 บาท
100,000
ฮะ
100,000 บาท เห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยนะครับ คราวนี้คนเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมเห็ดทรัฟเฟิลทำไมราคาแพง เพราะว่าปกติเนี่ยเห็ดเนี่ยมันจะเติบโตข้างบนพื้น ตามต้นไม้ตามอะไรมันจะโตข้างบนถูกไหมแต่เห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยมันเติบโตใต้ดิน แล้วมันจะเป็นก้อนกลมๆ มันจะมี2สีหลักๆ คือสีดำกับสีขาว เห็ดสีขาวเนี่ยจะแพงกว่าสีดำประมาณ 4-5 เท่า ก็คือถ้าลูกเท่านี้ลูกเท่ากำปั้นนะ คุณภาพทุกอย่างสวยๆ ดีๆ แน่นๆนะ เป็นสีขาวนะ 3-5 แสนบาทต่อลูก ใช่
3-5
ส่วนลูกสีดำลูกเท่ากำปั้นเนี่ยก็จะมีราคาประมาณ 50,000 ถึง 100,000แต่ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ 80,000 90,000 100,000นะครับ หายากมาก ส่วนมากหาได้ที่สเปนกับที่อิตาลีกับที่โปรตุเกส แต่ที่หลักๆเลยที่ดังเนี่ยก็คือที่ตูรินหรือโตริโนที่อิตาลีทางเหนือเนี่ยมันจะมีเมืองหนึ่งชื่ออัลบาในแคว้นเปียมอนเต้มันจะอยู่ตามเขาแล้วการที่จะหาเห็ดเนี่ยไม่ได้หากันง่ายๆนะครับเพราะมันอยู่ใต้ดิน และถ้าเราขุดขึ้นมาเนี่ยแล้วเราตัดมันออกมาปั๊บเนี่ยมันจะไม่มีทางโตแล้วมันจะค้างอยู่แบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติลูกมันเท่านี้อยู่ท่านผู้ชมก็คงคิดออกใช่ไหมมันอาจจะราคาแค่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000แต่ถ้าสมมุติเราตัดมันเลยเนี่ยมันก็คือเท่านี้ตลอดก็คือเราจะมีตังค์แค่ 5,000 ถึง 10,000แต่ถ้าสมมุติเราเก็บเรารอไว้เนี่ย2ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีมันก็จะใหญ่ขึ้นมาเราก็จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นเป็น 7 8 หมื่นแสนหนึ่งถูกไหมครับแต่มันก็ต้องเสี่ยง เพราะว่ามันอาจจะตายอาจจะหายอาจจะอะไรเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หาพวกนี้ไม่ได้ง่าย แล้วสิ่งที่ต้องทำคือสมัยก่อนเขาจะใช้หมู อูดๆอ่ะเอาหมูเนี่ยใส่ปลอกคอแล้วเดินตามหาเพราะหมูมันจะได้กลิ่นแล้วพอมันเจอเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะขุดคนที่เลี้ยงหมูพวกนี้จะต้องตีหมูเพื่อให้หมูมันไปไม่งั้นหมูมันจะกิน ก็คือถ้าหมูมันกินเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเป็นแสนหายไปเลย หลังๆเขาเลยเริ่มฝึกหมาเหมือนหมาตำรวจเนี่ยให้เก่งขึ้นให้กับการไปดมพวกนี้ได้ดีขึ้น แล้วพอไปดมเสร็จปั๊บเนี่ยเจอหมามันไม่กิน เพราะหมามันถูกฝึกมาแต่หมูมันฝึกไม่ได้นะครับแต่หมาเนี่ยดมกลิ่นยังไงก็ไม่ดีเท่าหมู มันหายากแล้วมันปลูกไม่ได้ มันปลูกโดยแบบเรามาทำเป็นฟาร์มปลูกเองเป็นร้านไม่ได้ เราต้องเหมือนแบบเอาที่สัมปทานมาแล้วก็ห้ามให้คนอื่นเข้าแล้วเราก็ไอ้นั่น สมัยก่อนพ่อผมเด็กๆเนี่ยออกไปตอนหนุ่มๆเนี่ยยังไปขุดหามาแล้วมาทำกินได้ ใส่กับอะไรก็อร่อยนะครับ รสชาติกลิ่นมันจะแรงๆหน่อยคล้ายๆ ที่อิตาลีเขาเรียกกันว่าคล้ายๆกับเปิดแก๊สทิ้งไว้ไม่ได้จุดไฟอ่ะเหมือนแก๊สรั่วกลิ่นแบบนั้นอ่ะแต่ใส่กับพาสต้าข้าวอาหารน่ะของคาวทุกอย่างอร่อยหมดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาลองกันนะครับ อันนี้เขาจะมีส่วนผสมบ้าง แต่เขาก็จะผสมกับเห็ดผสมกับอะไรให้มีรสชาติเฉยๆให้มีกลิ่น แต่จริงๆถ้าเป็นเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยเขาจะฝนใส่แป๊บเดียว ถ้าไปตามร้านอาหารแล้วขอเขาฝนสัก2-3ฝนก็เพิ่มอีกประมาณ1,000 2,000 3,000แล้วแพงมากครับอ่ะแต่เรามาลองดูส้มชอบกินขนมจีนน้ำเงี้ยวไหมร้านนี้เขาบอกอร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนั่นคืออะไรอ๋อ ไส้อั่วมินิ อันนี้เขาเน้นชอบทำเลยไส้อั่วมินิอ่ะมาเรามาเริ่มทานกันดีกว่า เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ให้เจมส์ลิ้นวัว ผมรู้สึกว่าถ้ากินสำหรับผมส่วนตัวเนี่ยพอกินลิ้นวัวเหมือนจูบวัว ผมลองก่อนเลยนะอย่างแรก รู้สึกว่าไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้แล้วอะคือเขาจะมีแบบเป็นอย่างนี้ผสมกับข้าวด้วยนะ นี่ เป็นหมูอะเหมือนหมูสับอะ แล้วเขาก็มีคอหมูย่างแบบนี้แล้วพอกินกับข้าวเนี่ยข้าวเนี่ยคือรสแบบเหมือนน้ำจิ้มแจ่วอะข้าวคือเหมือนมีรสชาติเหมือนเขาคลุกกับน้ำจิ้มแจ่วอะแล้วก็มีพวกข้าวคั่วอย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วพอกินคู่กับคอหมูย่างนั้นมันเหมือนกินข้าวเหนียวคอหมูย่าง นึกออกปะใส่น้ำจิ้มแจ่วเขารวมคำมาให้เราแล้วอะเราไม่ต้องผสมเองอะ
หมด หมด
อร่อยมากไม่ต้องออกไปข้างนอกอันตรายสั่งมากินเถอะคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว ผ่าน อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากทานที่สุดนะครับผมเป็นคนชอบมากคือไข่แดงไม่สุกผมกินไข่แดงสุกไม่ได้นะครับ เขาจะเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยเห็นปะข้าวโพดเนี่ย signature ของร้าน Easy Buddy อยู่แล้วนะแต่ผมอยากลองข้าวก่อนเพราะเขาบอกว่าวันนี้เป็นข้าวเหนียวกะเพราว่าจะเป็นยังไง มันหอมอ่ะหอมอะไรไม่รู้อ่ะ ตรงๆนะหอมอะไรไม่รู้ ขออีกทีนึง อ๋อ รู้แล้วครับว่าหอมอะไร หอมกะเพรา ลืม ว่าคือกะเพรา หอมกะเพรานี่เองนะครับอันเนี้ยเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวเนี่ยผมรู้สึกว่าความรู้สึกของกะเพรามันเหมือนเราไม่เคยกินอธิบายยากอ่ะมันเหมือนเราไม่เคยทานจริงๆนะ
มันแปลกใช่ไหมพี่
มันแปลกแต่มันเป็นแปลกที่ดีนะไม่ใช่แปลกไม่ดีผมเป็นคนชอบทานข้าวเหนียวอยู่แล้วแล้วผมชอบข้าวโพดแล้วก็ชอบเนื้อพอมันมารวมกับกะเพราที่มันเป็นอาหารที่อยู่คู่คนไทยมานานอยู่แล้วเนี่ยมันก็อร่อยคืออย่างแรกเลยนะถ้าสมมติจินตนาการตามนะมันจะเป็นรสชาติได้กลิ่นก่อนกลิ่นของพริกหอมๆของพริกเนี่ยผสมกับรสชาติหวานกับเค็มนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นกะเพราเข้ามาพอเราทานเข้าไปเริ่มเคี้ยวเริ่มกลืนเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าลิ้นเราเริ่มมีความเผ็ดบ้างมันเป็นการเผ็ดที่ผมรู้สึกว่ารวมรสได้ดีมากนะผมก็เลยรู้สึกว่ามันดีและข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เก็บรวมทุกอย่างได้ดีอยู่แล้วอะนึกออกไหมไม่อย่างนั้นคนอีสานเขาไม่เอาข้าวเหนียวไปจกนู่นจกนี่หรอกเพราะว่ามันดูดซึมอะไรได้ดีอยู่แล้วอันนี้มันก็เลยดูดซึมทุกอย่างไว้ในข้าวผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะทานข้าวเหนียวกะเพรานะ กินกะเพราโคล่านี่มันอร่อยจริงๆคีนัว อ่ะเดี๋ยวลองเลย นี่เขาใส่กะเพราด้วยนี่มามันคือกะเพราคีนัวเหรอ
ใช่
อันเนี้ยผมบอกเลยว่าเอาตรงๆเลยนะเราไม่โกหกกันอยู่แล้วรสชาติของอันเนี้ย ครบรสอร่อยรสชาติของอันเนี้ย มีความเป็นแบบ น้ำจิ้มแจ่วถ้าคุณอยากกินอาหารที่อร่อยนะ คุณเลือก2อันเนี้ย ผมรู้สึกว่าจะอร่อยกว่าอันนี้สำหรับผมนะถ้าคุณกินเพื่ออร่อยไม่สนใจสุขภาพหรืออะไรเลยคุณก็กินข้าวปกติไปถ้าคุณอยากกินคลีนแล้วรู้สึกว่าให้สุขภาพคุณดีขึ้นด้วยเนี่ยผมแนะนำเลยคีนัวเป็นกะเพรานะเดี๋ยวต้องให้ส้มกับเจมลองด้วย อะไรต่อดีลิ้นวัวเจม ทานเลยแล้วบอกด้วยส้มป้อนเดี๋ยวผมป้อนอันนี้ก่อนกะเพราแค่ข้าวเหนียวก่อนนะเจม มึงกินเนื้อใช่ไหม
กิน
อร่อยป่ะฮะยังอร่อยไหม อ่ะ
ตอนนี้ทุกคนรักเจมส์
ตอนนี้ทุกคนรักเจมลิ้นวัวไงวันนี้เจมจูบกับลิ้นกับวัวนะแต่มันดีนะผมว่าการที่เราอยู่บ้านอ่ะแล้วเราไม่ต้องออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วเราแบบสั่งอาหารมากินอยู่กับครอบครัวใช้เวลาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยกับลูกกับเมียอะไรเงี้ยผมว่านะ
ใช่
ผมรู้สึกว่าแบบบางทีเราอย่าไปมองการที่เราต้องโดนกักตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้ผมเข้าใจแหละว่าหลายคนก็จะแบบเซ็งบางคนอาจจะตกงานบางคนอาจจะแบบถูกหักเงินเดือนบางคนอาจจะมีปัญหาหลายๆเรื่องอะในช่วงวิกฤตแบบเนี้ยแต่ถ้าเรามองโลกในแง่ร้ายอย่างเดียวมันก็แบบก็ยิ่งหนักอะไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนึกออกไหมผมก็เลยคิดว่าผมมีความเชื่อตลอดนะครับว่าทุกเวลาในโลกนี้มันมีความเจ็บปวดความเศร้าความแบบแย่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ต้องช่วงวิกฤตนี้หรอกทุกเวลาผมก็เลยถึงเป็นคนที่แบบผมไม่ค่อยออกมาเล่าเรื่องดราม่าร้องไห้นู่นนี่เคยป่ะผมเล่นละครมา10 ปีผมไม่เคยออกข่าวแล้วร้องไห้อะไรที่อย่างเลยไม่ใช่ว่าผมไม่มีปัญหานะเว้ยผมก็มีปัญหาในชีวิตเหมือนกันผมก็มีเรื่องที่ผมต้องเศร้าเหมือนกันแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมเป็นคนขี้เล่นทำนู่นทำนี่อะ happy ตลอดเนี่ยตอนที่ทุกคนเห็นเนี่ยเพราะอะไรครับผมไม่ได้สร้างภาพไม่ได้ด้วยนะผมแค่รู้สึกว่าตอนที่เราแบบเรามีเวลาเรามาทำอะไรอย่างเงี้ยเราหาความสุขเล็กๆน้อยๆใน กิจวัตรประจำวันอะให้มากที่สุดดีกว่าเพราะว่ามันมีเรื่องเศร้าทุกคนอยู่แล้วอะเราจะมานั่งแบบโอ้เซ็งบนนู่นนี่ไปเพื่ออะไรมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหาจุดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรารู้สึกดีแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆมองในจุดดีๆบ้างก็ได้อย่างเช่นช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดทุกคนถูกกักตัวอาจจะแบบตกงานอาจจะอะไรอยู่เนี่ยมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้โดนไปแล้วอะสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือเราก็แค่อยู่บ้านป้องกันไม่ออกไปติดคนอื่นไม่ให้คนอื่นมาติดเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไหนๆแทนที่จะอยู่บ้านแล้วเซ็งบ่นเครียดเราก็กินข้าวกับคนในครอบครัวที่เราอาจจะไม่ได้กินกันบ่อยๆเราอาจจะไม่ได้ใช้เวลาบอกรักพ่อแม่ลูกเท่าที่เราควรตอนที่เรายุ่งแต่ตอนนี้เรามีเวลาก็เล่นเกมกับลูกพาลูกไปทำกิจกรรมวาดรูปอะไรด้วยกันก็ได้ในบ้านอ่ะทำอาหารด้วยกันอยู่กันเป็นครอบครัวผมว่ามันเป็นอะไรที่ มันเติมเต็มชีวิตได้ในช่วงวิกฤตอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันไม่ดีเท่ากับอยู่กับคนในครอบครัวและคนที่เรารักหรอกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลาเนี้ยสั่งอาหารมากินอยากทำอะไรก็ทำทำกันอยู่เป็นครอบครัวอยากเล่นเกมอยากทำอะไรเหมือนคุณมีเวลาว่าคุณโดนบังคับมีเวลาว่างอ่ะไม่ต้องไปโรงเรียนอ่ะเขาบังคับให้คุณไม่ต้องทำงานคือนึกออกว่าคือผมก็ไม่อยากให้ใครตกงานหรอกแต่ถ้าสมมติคุณโดนไปแล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้นะแต่ใช้เวลาเนี้ยให้เป็นประโยชน์ดีกว่าคิดโปรเจกต์ใหม่ที่เราอาจจะอยากเคยทำอยากลงทุนอยากอะไรลองคิดทำเองอยากลองประดิษฐ์อะไรขึ้นมาก็ลองทำดูอยากลองไงเลขใหม่ๆหรืออะไรก็ใช้นี่เป็นแบบจุดเริ่มต้นแล้วกันแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวให้เยอะผมว่ายังไงก็ happy กว่ามาลองข้าวซอยดีกว่าไม่ได้อยู่ติดถนนนะข้าวซอย <laughs> เล่นไม่ได้ฮะอันนี้กลับบ้านฟาน
อย่าไปเล่นกับใครนะพี่
ผมชอบนะกลิ่นเนี้ยผมชอบเรียกข้าวซอยตอนเด็กว่าอะไรรู้ป่ะผมตอนแรกๆอ่ะผมเคยดูโฆษณาที่มันเอาข้าวมาซอยอ่ะผมก็เลยนึกว่ามันเอาข้าวมาซอยจริงๆว่าแต่พอผมไปเจออย่างเงี้ยผมชอบเรียกอะไรรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวมัสมั่น
เดี๋ยวมาสมัคร
ผมรู้สึกมันเหมือนแกงกะหรี่ก๋วยเตี๋ยวมัสมั่นอย่างเงี้ยแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวไงบะหมี่ใส่มัสมั่นอะไรเงี้ย ผมไม่ใช่เซียนข้าวซอยนะแต่ผมรู้สึกว่ามันมีหลายร้านที่ผมทานข้าวซอยอ่ะข้าวซอยมันจะแบบรสกลิ่นมันแรงแต่พอรสชาติจริงมันจืดอ่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นกลิ่นอ่ะมันมาไม่เยอะมากแต่รสชาติมันแน่น ผมก็เลยชอบส้มมึงอะไรอ่ะ
น้ำเงี้ยวอ่ะ
แล้วเป็นไงอร่อยไหม โหนี่อาหารเราเยอะมากถ้าใครชอบอาหารที่เป็นแบบสไตล์กะเพราเน้นๆที่ไม่ได้กะเพราแบบเหมือนเดิมทุกวันตามร้านอาหารตามสั่งนะก็แนะนำกะเพราข้าวเหนียวนะครับอร่อยมากๆเนื้อนุ่มอร่อยรสชาติดีมีข้าวโพดด้วยนะครับแล้วเป็นข้าวเหนียวรสชาติเต็มๆใครชอบใครสั่งกะเพรามาแล้วอยากสั่งเพิ่มอีกเมนูหนึ่งก็แนะนำไปอันนี้นะครับคอหมูย่างส่วนถ้าใครอยากดูแลสุขภาพก็อันนี้นะครับคินวาแนะนำลองไปซื้อดูได้นะว่าแม่งดีต่อสุขภาพโคตรๆและอร่อยด้วยนะครับส่วนถ้าใครชอบมาทางเส้นนะครับเด็กเส้นก็ข้าวซอยหรือว่าข้าวซอยทรัฟเฟิลถ้าคุณชอบที่ร้านก่องเส้นนะครับชอบ packaging เขามากนะครับก่องเส้นแล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับถ้าใครสนใจก็มาทางร้านก่องเส้นนะครับแล้วก็เขามีอันนี้ด้วยจริงๆอันนี้รู้สึกว่าเขาไม่ได้ขายมั้งผมไม่แน่ใจอันนี้น่าจะแบบเอามาให้เราลองเหมือนเขากำลัง
แถมเหรอ
test อยู่อ่ะ
เออแต่มันอร่อยนะถ้าเทียบกับที่เคยกินอ่ะ
นี่เขาทำเองเลยนะเขาทำเองเลยเขาไม่ได้สั่งมานะเขาทำเองก็สั่งได้ที่ LINE MAN และ Grab นะครับทั้ง2ร้านนี้นะครับอยากให้ลองทานร้านอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เราไม่อยากออกไปไหนจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เจมส์กับส้มเขารับประทานอาหารก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาชมเรานั่งกินอาหารตรงพื้นสั่งข้างนอกมากินนะครับแต่ว่าเราก็อยากรีบออกไปถ่ายข้างนอกให้จริงๆแต่ช่วงนี้มันถ่ายไม่ได้จริงๆเราต้องมีความรับผิดชอบของเราด้วยนะครับเพื่อไม่ให้คนในครอบครัวติดแล้วก็ไม่อยากที่จะไปทำแบบคนเขาทำงานหนักอยู่แล้วเขาทำปฏิบัติหน้าที่ยากอยู่แล้วอะออกไปให้แบบยุ่งยากผมก็ไม่ค่อยอยากออกไปทำนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ